สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ รายการต้องแม่น on zabtube
ครับผม
นะครับนี่ EP 8 ใช่ไหม
EP 8 ครับ
นะครับ EP นี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะฮะให้เกียรติกับรายการนันเน็กครับ
ครับผม เดี๋ยว
ฮะ
ครับ
นันเน็ก
นันเน็กตัวจริงต้องใส่แว่นแต่นี่คือต้นกำเนิดของนันเน็ก
นะฮะ ถูกต้องครับ
ครับผมได้ติดตามในช่วงเวลานั้นไหมฮะที่ตั้งแต่สมัยยังเป็นนัสเน็กอยู่
ได้ติดตาม ถูกต้องครับนันเน็กสมัยก่อนนี้ก็คือจัดกับคุณอ้อมพิยดา
ฮะ
นะครับแล้วก็นันเน็กมาคอยเป็นงูพูดปั๊บปั๊บฉกไปฉกมา
ฮะ แต่ตัวเขายังไม่ออกมา
ตัวยังไม่ออกมา ตอนนั้นยังไม่ออกจากไข่
งูยังไม่ออกจากไข่
ถูกต้องครับไม่ออกจากหัวเขา
นะ ครับผม
นะฮะครับผม
นะฮะ
ครับ
จุดโดดเด่นที่ทำให้เราจดจำได้
คือน้ำเสียง แล้วก็เอกลักษณ์ของความเป็นงูที่น่ารักเห็นนี่เป็นงูที่น่ารักนั่นเน็กนี่นั่นเน็กนั่นเน็กบอกว่าวันนี้จริงๆอยากจะมารายการzabtubeสักครั้งหนึ่งต้องแม่นแต่ว่ามาไม่ได้ก็เลยส่งร่างต้นกำเนิดของเธอเลยมา
ครับผม ฮะ และที่สำคัญตัวนี้เป็นตัวที่ใช้จริงในรายการจำรายการได้ไหมฮะตอนนั้นรายการอะไร
นะ ฮะครับผม จำไม่ได้
ครับแล้วมึงบอกแฟนพันธุ์แท้ครับผม
จำรู้ว่าช่อง 5แต่จำไม่ได้มันนานแล้ว
อ๋อนานแล้วนี่ นานแล้วนี่
ตอนนั้นยังเด็กอยู่เลยอยู่ประถมเองตอนนั้น
นะครับผมน้าเน็กตัวจริงต้องสามารถพูดคุยกับเขาได้ผมอยากจะรู้ว่าตอนนี้เขารู้สึกอะไรอยู่
ใช่ใช่ ตอนนี้นันเน็กรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ๋อก็ติดตาม
<coughs> นันเน็กไม่สบาย
ครับ
ติดตามมานานแล้ว
อะไรอย่างนี้ครับติดตามมานานแล้วครับนันเน็ก
ครับผม
ติดตามแกมานานแล้ว
ครับ
ติดตามมานานแล้วติดตามมานาน
น้าเน็กรู้สึกยังไงบ้างกับสถานการณ์น้ำในปัจจุบันครับ
ตอนนี้แรงแต่ว่าที่รัชดาเยอะเต็มเลย น้าไปบ่อย
น้าเน็กอยากจะฝากอะไรสำหรับเหล่าบรรดาลูกท่านหลานเธอที่ควบคุมน้ำอยู่ใช่ไหม
ฮะ
อยากจะให้ปล่อยน้ำกันนะวันละ1 ปิดก็ยังดี
เดี๋ยว
ฮะ
ไม่เขาเรียก1ลูกบาศก์ลิตรครับผมครับน้าเน็กอาจจะเข้าใจผิด
เอาหนึ่งลูกบาศก์ลิตร มันพูดย่อ หนึ่งลูกบาศก์ลิตรมันย่อมาจาก1ปิดเมื่อก่อนนี้
ครับ ครับผม
นะครับ 1ปิดก็คือลูกบาศก์ลิตรลูกบาศก์ลิตรนะ
ครับ เนี่ยรายการเริ่มต้นด้วยแบบเนี้ยคนคงเชื่อกันหรอกนะครับ
ครับ นะฮะเอานี่นันเน็กให้น้ำ
ครับผมดีนะครับ
อ๋อนันเน็กฉก
ได้ไม่มี
เฮ้ยไม่ใช่ครับ
เอาละนะครับคราวนี้เรามาดูดวงกันดีกว่านะฮะวันนี้เช่นเคยนะฮะสำหรับในเรื่องของการดูดวงนะครับ4สิ่งที่จะให้เลือก
แน่นอนคงจะต้องหนีไม่พ้นพวกสัตว์ดีกว่าเพราะว่าแบบประมาณว่าเป็นเลขอย่างที่บอกนะ
ฮะ
อันนี้นั่นเน็กไงงู งูทีนี้เราเลือกเป็นชนิดงูเลยงูเหลือม
ฮะ
งูหลามงูเขียวงูเห่า
งูเหลือมงูหลาม
นะฮะ
งูเขียวงูเห่า
งูเห่างูเห่า
4ชนิดนะครับให้เวลาคุณ10วินาทีครับงูเหลือมงูหลามงูเขียวและงูเห่านะฮะคุณเลือกอะไรนะครับหมดเวลา
หลายคนชอบงูเห่าเพราะฉาบเรียบ
เดี๋ยวครับผม
ครับผม ครับ
ดีกว่ามุกนะเน็กเยอะเลย งูเหลือมครับ
ฮะงูเหลือมเรามาดูไพ่งูเหลือมนะครับไม่เกี่ยวกับศาสตร์ใดๆนะเราให้คุณเลือกนะฮะบางคนบอกไม่เลือกเลยได้ไหมไม่ได้นะฮะโอ้โหใครเลือกงูเหลือมเนี่ยช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีการเงินไม่ค่อยดีนะครับผมมีเงินต้องเงินหมุนเนี่ยแล้วก็เงินสดขาดสภาพคล่องแล้วก็มีเกณฑ์มีอุบัติเหตุจากการลื่นหกล้มตกบันไดเลื่อนโดนบันไดเลื่อนเกินลงไป
ครับ ฮะ ต้องระมัดระวัง
นะฮะไปเดินห้างนี่ต้องระวังเดินขึ้นบันไดออกกำลังกายไปแทนเพราะไม่งั้นคุณมีโอกาสที่เหมือนกับสะดุดหกล้มอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ
นะฮะ นะครับงูหลามครับ
งูหลามจริงๆบ้านแพรเขาขายกระบอกเท่าไหร่วะอ๋อข้าวหลามครับผม
นั่นข้าวหลามครับผมครับผม
ครับ
ก็ยังโอเค ยังดูดีกว่ามุกนาเน็ก
ครับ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 ผม
ครับผมงูหลามครับวันนี้
ฮะงูหลามนี่คิดไม่ตกแสดงว่ามีการเปลี่ยนแปลงมีเรื่องลำบากใจมีเรื่องที่อาจจะผิดใจกับผู้ใหญ่เพื่อนฝูงแล้วไม่รู้จะพูดยังไงดีหรือผิดใจกับแฟนก็ได้แล้วจะง้อยังไงเข้าใจผิดไปแล้วนะครับผู้คิดไม่ตกก็คือผู้ที่คิดมากตั้งสติให้มั่นแล้วก็ตัดสินใจพูดให้มันชัดเจนแต่ว่าก็ต้องระวังคำพูดอย่าให้มันรุนแรงเกินไปเรียกว่าใช้หลักประนีประนอม
ฮะ ฮะ ครับ เยี่ยมเลยคู่งูเขียวครับ
นะฮะ งูเขียว
คนที่เลือกงูเขียว
อันนี้ดูหนังจีนเป็นซีรีส์
ครับผมนั่นพญานางพญางูเขียวครับผมครับ
นะครับ <laughs> ครับผมครับ
เนี่ยจริงๆไม่ต้องเล่นมุกนี้ก็ได้เชื่อเถอะ
ครับผมครับ
ครับผม
โอ้ดีมากครับคุณใครที่เลือกงูเขียวนะครับจะบอกว่ามีเงินทองมีโชคลาภมีชื่อเสียงกิตยศถ้ามีรอบให้เลื่อนตำแหน่งขึ้นตำแหน่งงานงานพิเศษงานเสริมคนอื่นเงียบคุณจะทำได้ใครที่ทำงานในวงการอสังหาริมทรัพย์อาจจะดูเหมือนไม่ดีแต่คุณจะมีคนมาขอซื้อบ้านซื้อนู่นซื้อนี่
ครับ อืม
รวมถึงหุ้นในการช้อนซื้อเล็กๆนะครับดัชนีหุ้นวันนี้แม้ว่าพลังงานจะขึ้นมาแค่1จุดแต่ว่าคุณจะโชคดีเพราะว่าเทรดทันนะฮะ
อืม ครับคุณก็จะโชคดี นะฮะอันสุดท้ายครับผมงูเห่าครับกองทัพงูเห่าเรามาด้วยกัน
ฉาบเรียบ ฮะจริงๆเด็กๆฟังเป็นฉากเย็บ
ขออีกทีฉากเรียบอีกที
ฮะ ฉากเรียบ
ครับผมกองทัพงูเห่าเรามา โอ้ชอบอันนี้
นะฮะ เขาไม่ลงโฆษณากับเราแต่เขาฉาบเรียบ
ครับผม ครับ
นะฮะ
งูเห่าครับ
นะฮะโอ้โหไม่เรียบแล้วอันนี้มีปัญหาเรื่องมือที่3ถ้าเกิดว่าใครที่มีคบหาสมาคม มีครอบครัวแล้วอะไรก็ตามเนี่ยจะมีมือที่3มาซึ่งผมรู้ว่าจริงๆแล้วคุณก็คงอยากจะหลีกเลี่ยงแต่ว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสได้เจอมันเย้ายวนใจ
อ่าฮะ อ่าฮะ
เราก็จะฉาบเขาเรียบเลยนะครับผมอันนี้ระวังเรื่องของมือที่3 ในทางสมมติถ้าใครไม่มีแฟนไม่เป็นไรก็มีเรื่องกินแหนงแคงใจผิดใจไม่ได้รับการเคลียร์เรื่องของจุกจิกเช่นเรื่องถังขยะหน้าบ้านเรื่องที่เราจะทำทะเลาะกับเพื่อนบ้านถึงเพื่อนฝูงได้โดยที่เป็นเรื่องหยุมหยิมนะฮะแล้วก็เรื่องของญาติพี่น้องเอาปัญหาภาระมาให้
ครับ ครับ เรามาระวังในช่วงสัปดาห์นี้
ใช่ใช่ใช่เป็นลักษณะนั้น
นะครับผมนะฮะนั่นคือสี่งูนะฮะที่เราเลือกมาให้คุณได้มีโอกาสเลือกกันนะฮะ
นะครับ
ตรงหรือไม่อย่างไรนะครับอย่าลืมกดแชร์กันด้วยและที่สำคัญนะฮะสำหรับคนที่ดูนะฮะรายการของเราสาธุกด Subscribe ด้วยเถอะครับปัจจุบันนะครับในช่วง100
นะครับ
คนแรกร้อนแรงมากมาอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นนิ่งโป๊ะเลยนะฮะ
ถูกต้อง
<laughs> ครับ
ตอนนี้มีศิลปินท่านหนึ่งเขาเห็นใจเขาก็เลยช่วยให้ก็คือคุณปั๊บโปเตโต้เขาบอกว่าเดี๋ยวช่วยแชร์ความช้ำในใจให้
ครับผม โอ้เยี่ยมเลย <laughs> ไม่เกี่ยวกับรายการเราเพลงเขาครับผมแต่ที่แน่ๆเลยนะฮะก็อยากให้ติดตามกันและสำหรับคนที่อยากจะติดต่อเรานะครับติดต่อได้นะครับผ่านทางไลน์ที่ต้องจิตออนไลน์หรือว่าเบอร์โทรศัพท์นะครับ
เอาไม่เกี่ยวแล้วฮะเอาเพลงเขา นะฮะ
0800611226 นั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นการติดต่องานของเราทั้งสองคนหรือว่าจะติดต่อลงโฆษณาสนับสนุนรายการก็แล้วแต่นะครับบางคนบอกลงโฆษณาแพงฮะหมอต้องฮะ
1,000 2,000ก็เอานะครับตอนนี้ต้องกินต้องใช้น้ำดื่มก็ซื้อเองขึ้นทางด่วนมาก็ออกเองค่าน้ำค่าไฟเราก็มีนะครับผม
ครับผม ครับผม ครับผมนะฮะเอาล่ะนะฮะขอบคุณมากๆนะครับนี่คือ EP8 เดี๋ยวเราติดตามนะฮะสัปดาห์หน้าและคลิปหน้านะครับผมจะเป็นอย่างไรนะฮะคนที่ขอบคุณหมอต้อง
ขอบคุณ
ฉาบเรียบปิดท้าย
ฉาบเรียบ
ครับผม
ยึดนั่ง
ครับผมไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ